อืม อุ๊ยวันนี้บรรยากาศดีจังเลย โทรศัพท์ใคร นี่มันโทรศัพท์เซเลบชื่อดังนี่ ดีเลยเราจะเอารูปไปทำโฆษณาขายครีมหน้าใสของเรา
เสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิด
เอานี้มันรูปฉันนี่ ใครเป็นคนเอามาลงโฆษณาขายของเนี่ย
เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย เป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว มันยิ้มอยู่อย่าเพิ่ง
โอ๊ย เอาใหม่ได้ไหม
นี่คุณ คุณเป็นคนขายครีมนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
ดูหน้าผมสิ เห็นไหมสิวฝ้ากระตีนกาขึ้นเต็มเลย คุณจะต้องชดใช้ให้ผมนะ
คุณซื้อมาจากใคร
ผมซื้อมาจากคนนี้ไง
เหรอ ฉันไม่เห็นรู้จักเลย
อ้าว คุณแต่ไงคุณต้องชดใช้ให้ผมนะครับ
คุณพาฉันไปหาคนขายสิ
ได้
งั้นนัดแม่ค้ามาได้ไหม
ได้สิครับ เดี๋ยวผมโทรหาให้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือ ผมอยากจะขอสั่งครีมเพิ่มนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วจะมาส่งที่นี่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ที่ไหนคะ
ครับครับ ที่หน้ามินิมาร์ท
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ใช่คนสั่งครีมไหมคะ
ใช่ครับ นี่ไงครับผมสั่งซื้อจากผม
เธอใช่ไหมที่เอารูปเราไปลงโฆษณาขายครีมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดีเลย จะได้เอาไปฟ้องตำรวจ
ไม่นะฉันไม่อยากติดคุก
หัวใจแต่ก็กลัวว่าจะ
มาตรา 16 ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัด ต่อเติม หรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นใดทั้งนี้ โดยประการนี้ที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยสุจริต ผู้กระทำไม่มีความผิด ความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นความผิดอันยินยอมความได้ ถ้าผู้เสียหายในความผิดตามวรรคหนึ่งตายเสียก่อนร้องทุกข์ ให้บิดามารดาหรือคู่สมรสหรือบุตรของผู้เสียหายร้องทุกข์ได้ และถือว่าเป็นผู้เสียหาย
อืม
หนึ่งสองสาม โอ้ยมันเนียน พอจะให้มันเห็นว่าเออดูกำลังดู
เออ
ใช่ไหม
เออ
แล้วมันว่ายังไงเอามาที่เรา
จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอหายใจ
อ้าวนี่มันรูปฉันนี่ใครเอาไปตัดต่อ
รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ
ใส่โฆษณาขายครีมเนี่ย
ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่
ใช่คนขายครีมไหมคะ
และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน
คนสั่ง เธอใช่ไหมคนขายครีมอ่ะใช่แล้วไงคะแล้วเธอเอารูปเราไป
จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่
ลงโฆษณา
ถ้ายังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ